ดีค่ะพบก,กับพี่นาอีกแล้วนะคะพบก,กับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วเนาะวันนี้พี่นาก็จะมาชวนพูดชวนคุยนะคะเรื่องอ่าเพศของนกนะคะโอ้โหไม่มีความสุขเลยดูสิพูดไปก็ต้องคอยแบบว่าอ่าจับนกออกจากหัวนะคะบินกันแบบดูสิเนี่ยเอาเอาดูนะ,ะเนี่ยเดี๋ยวพี่นาให้ดูก่อนเนี่ยดูเนี่ยดูเนี่ยอ่ะครัเข้าไป อ่านกกับบางช่วงบางตอนน่ะอ่า,อาการดูว่าเขาเป็นผู้หญิงผู้ชายเนาะมันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะมันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเลยอ่าวิธีสังเกตนะวันนี้พี่นาจะมาพูดถึงวิธีสังเกตนกตัวผู้นะคะนกตัวผู้นะ่ยจะเป็นอะไรที่อ่าปากเปาะมากเลยนะคะอ่าจะร้องเขาจะชอบร้องนะคะร้องร้องอยู่นั่นแหละ อ่าร้องเจือยแจ้วเลยนะคะยิ่งอ่าสามเดือนขึ้นไปแล้วนะเขาจะชอบร้องมากๆเลยนะแล้วก็อากัปกิริยาของนกตัวผู้ก็จะไม่เหมือนกับนกตัวเมียนะคะเขาจะชอบแบบว่าอ่าทำหัวแบบว่าเรียกอะทำทำ,ทำหัวทำหัวปัะหนกงเรียกตัวเมียอะไรประมาณนั้นแล้วก็ชอบที่จะอ่า ใช้ปากอะถูกับคอนนะถูกับคอนเนี่ยคอนไม้เนี่ยดูสิเนี่ยอันนี้ส่วนหนึ่งนะคะแหละที่ตัวพี่นาเนี่ยเต็มเลยนะคะโอ้ยเดี๋ยวที่ลูกอยากกัดได้ไหมอะเราเนี่ยเราชอบกัดมากเลยก้อนเมฆโอ้ยอ่าเขาจะชอบเอาปากถูคอนนะคะเอาปากถูคอนถูอยู่นั่นแหละค่ะอ่าเหมือนก็นเรียกโตเรียกโต,เ,กตเมียเนาะ เนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้ก็พอจะดูได้เยอะเลยอันนี้พินาก็มีหลายวิธีการที่จะดูเนาะดูจากอ่าตะเกียบนะดูจากจมูกนะอันนี้ดูแบบว่าเผลนเผโดยที่ไม่ต้องมาจับตะเกียบแล้วก็ไม่ต้องดูจมูกนะสมมุติว่าอ่าจมูกยังไม่แน่ชัดอะไรประมาณนี้นะดูนกตูพูนกตูพูจะร้องร้องนานๆนะคะแล้วก็ดูดูดเขาไปเกาะกองพินานะคะแล้วก็อ่าชอบ ทำอากับกริยาแบบว่า,านี่นี่นี่มาเห็นสีฟ้าไหมคะทำยิ่งๆจ้ะอ่าทำเหมือนเหมือนเรียกเรียกเรียกตัวมเมียเนี่ยที่เกาะกล้องนั่นบางกล้องน่ะขึ้นไปยืนอยู่บนนั้นนะคะเรียกเรียกตัวมเมียนะคะแล้วก็เอาปากถุงคอนอันนี้ดูง่ายๆนะคะแต่ที่เกาะพินาอยู่เนี่ย ตัวเมียนะคะเนี่ยเนี่ยตัวเมียอันนี้ดูออกเพราะพี่นาจับตะเกียบเข้าไปแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาขาวทั้งหลายเนี่ยเพศเมียนะคะอือ่าเข้าไปดูดูอู้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเองทำไมขนาดนี้ตายเมียเนี่ยตัวคู่นะ่ยเนี่ยตัวคู่ตัวคู่ตัวคู่สองตัวเนี่ยแต่ดีนะคะรกพี่นาเขาไม่เขาไม่อึรถพี่นานะ พี่นาสังเกตหลายครั้งแหละเขาจะเล่นเ <_ C> e <an> เลเล่น่นนอยู่บนแขนพี่นาเดี๋ยวเขา,าเขาท้าบ,บินจะเกาะที่คอนแล้วก็เขาที่จะอึนะเขาไม่อึวถพี่นาแล้วเนี่ยดูสิไปไม่หมดเลยค่ะออืไม่ต้องไม่ต้องกัดหูจ้ะพี่นาก็มาชวนพูดชวนคุยนะฮะมาชมให้ชมนกด้วยอาจจะไม่มีสาระความรู้อะไรแน่นมากมายนะแต่ว่ามาให้ชมความน่ารักของน้องๆโอ้ไม่ไหวแล้วค่ะ อ่าอ่ามายมายมายอยก็ให้สังเกตนกตัวผู้นะคะหนวดหนวดหนวีนนนนนนฟ้าเนี่ยตัวผู้นะ,ะแต่และจมูกเขาชัดเจนมากเลยค่ะแล้วก็ถูงคอนเห็นเห็นเห็นตัวเมียแล้วก็จะถูงคอนแล้วก็จะร้องเสืยแจ้วนะคะสังเกตให้ดีนกตัวผู้เขาจะร้องเพาะนะคะเขาจะร้องเพาะเขาจะแบบว่า มิดมิดมิดเฉพาะพ,พิงนาแต่ตัวเมียก็เสียงตัวเมียเขาจะเสียงแบบว่าเสียงจะดุดันหน่อยสาหรับตัวเมียนะเหมือนกล้าประมาณว่าลำคานอะไรประมาณนั้นทะเลาะกันย์ย่ะ <c oughs> ทะเลายย e ะลกาันย่ะย่ <c oughs> ามายิง่งอันนี้แขนยายฉัน <c oughs> ฉันจะจับคนเดียวเธออย่ามายุง่งเอาไปแล้วยานาไปแล้วเธออย่ามายุ่งกับฉัน ไม่ไหวแล้วยายไม่ไหวแล้วนี่นี่นี่บินเข้ามาที่คอยก็เชื่องมากๆค่ะสําหรับเซตนี้นะเซตก้อนเมฆเชื่องมากๆเลยไม่ต้องลงมาลงมาไม่ต้องเกาะยายลงมานี่ลงมาเลยลงมาเลยมาหายายมาลงมาเนียสําหรับตัวนี้ตัวนี้เชื่องที่สุดนะเนี่ยเชื่องที่สุดเลยนะเนี่ย อันนี้อันนี้จะจับเขายังไงจับหงายท้องจับพินิจพิจารณเากันจับพินิจพิจารณาดูว่าอ่าร่างกายเขาเป็นยังไงบ้างนะในปากในคอเนี่ยตัวนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยก่อนเมฆเนี่ยจะเชื่องกับพินามากที่สุดเชื่องกับแชมเปี้ยนเนี่ยแชมปเปี้ยนจะอยู่บนหัวพ่นาเกาะบาไม่จะอยู่บนหัวเกาะบาไปแล้วยายไปแล้วยายชักเริ่มลำคาเราแล้วเนี่ย อสวยมากเลยดูดูด,ด,ด,ดอันนี้นั่งอยู่เนี่ยนะตัวคู่สองตัวเมียสองนะคะก้อนเมฆยายจะไปแล้วนะปล่อยยายปล่อยยายก้อนเมฆปล่อยก้อนเมฆป,ปล่อยยายมาแล้วมาแล้วสายหมอกโมโหโมโห,โโห <c ười> ดาวเรียงก็มา แล้วเรืองก็มานี่ดูสังเกตเห็นไหมน,น,น่ารักมากเลยค่ะจ้ะพี่นาไปดีกว่าเนาะมาทำคลิปสั้นๆให้ดูความน่ารักของนกแล้วก็มาพูดเรื่องนกเสี้ยเงียเงียงสมุนล้องจ้ะสวัสดีค่ะแล้วพบวก,กับพี่นาใหม่นะคะ พี่นาไม่มีโอกาสที่จะถ่ายอ่รูปอวิดีโออะไรสวยๆได้สบายๆเลยเพราะว่าเขาลุมพี่นาแล้วเนาะแชมเปี้ยนแชมเปี้ยนปล่อยยายแชมเปี้ยนโอ้ยโอ๊ยไม่ไหวและไม่ไหวและ้ะไปดีกว่าสวัสดีค่ะ